เจฟฟรีย์ ไลโอเนล ดาเมอร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อมนุษย์กินคน แห่งเมืองมิลวอกี โดยชายคนนี้เป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่ได้ฆาตกรรมหั่นศพของชาวอเมริกัน รวมด้วยกันทั้งหมด สิบเจ็ด ศพ ในช่วงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด ไปจนถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยในการฆาตกรรมของเขานั้นในบางคดี เขาได้มีการข่มขืนศพในบางราย แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือ ชายคนนี้ได้กินชิ้นส่วนของมนุษย์ ที่เขาได้ทำการหั่นด้วยตัวของเขาเอง และซึ่งเป็นคดีที่หดหู่และสร้างความสะเทือนขวัญเป็นอย่างมากในขณะนั้น สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคย และวันนี้แอดมินได้หยิบคดีฆาตกรรม ที่ได้สร้างความสะเทือนขวัญให้แก่ชาวอเมริกันในช่วงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และลงมือก่อเหตุได้อย่างโหดเหี้ยม โดยเรื่องราวคดีนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และถ้าหากย้อนประวัติของชายคนนี้แล้ว เจฟฟรีย์ ไลโอเนล เขาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ในปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ ในเมืองมิลวอกี ที่รัฐวิสคอนซิน โดยเขาเป็นบุตรชายคนโตของจอย ไลโอเนล ที่ยังเป็นถึงนักวิจัยเคมี ที่มหาลัยมาแคทอีกด้วย และถ้าหากย้อนเวลากลับไปในตอนที่ดาเมอร์ มีอายุราวๆ สิบ ปีถึง สิบห้า ปี ตัวของเขาเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส ขยัน แต่หากไม่ค่อยได้รับความสนใจจากพ่อและแม่สักเท่าไหร่ โดยแม่ของเขายังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วย และที่หนักไปกว่านั้น แม่ของเขายังเคยคิดฆ่าตัวตาย ในช่วงที่ดาเมอร์มีอายุราวๆ สิบ ปี และโดยเด็กที่อยู่ในช่วงราวๆอายุประมาณนี้ เขายังคงต้องการความรักจากพ่อแม่เป็นอย่างมาก หรือซึ่งสาเหตุนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุในการก่อเหตุของชายคนนี้ก็เป็นได้ โดยในช่วงที่เขามีอายุราวๆสี่ขวบ ดาเมอร์ เขาได้เข้ารับการผ่าตัดบริเวณหน้าท้อง ซึ่งไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดของโรคนี้ และซึ่งแผลที่เกิดจากการผ่าตัดนี้ ซึ่งเป็นร่องรอยที่เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อดาเมอร์ไปที่โรงเรียน เขามักจะถูกเพื่อนของเขาล้ออยู่บ่อยๆ เรื่องของรอยแผลเป็นที่อยู่บริเวณหน้าท้อง ซึ่งมหาลัยที่ดาเมอร์ได้เข้าเรียนนั้น อยู่ห่างจากบ้านค่อนข้างไกล เลยทำให้ใช้ระยะเวลาในการไปเรียนนั้น ค่อนข้างนานกว่าปกติ การฆาตกรรมของดาเมอร์ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ในเช้าวันทำงานสบายๆของเจ้าหน้าที่ สายตรวจของเมืองมิลวอกี ได้ขับรถไปยังบริเวณรอบๆเมือง ซึ่งก็เป็นหน้าที่ประจำของเขา ที่ได้รับมอบหมาย ให้ไปลาดตระเวนยังสถานที่ต่างๆ และโดยการสังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่ในตอนเช้า ยังไม่พบความผิดปกติ หรืออะไรต้องสงสัย โดยต่อมาเวลาประมาณเที่ยงคืน ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังสอดส่องไฟฉายอยู่บริเวณนั้น เพื่อดูหาความผิดปกติบริเวณนั้น เขาก็ได้พบกับชายคนหนึ่ง วิ่งมาอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมกับกุญแจมือที่ถูกล็อกไว้ที่ข้อมือ และเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้ จึงได้เข้าทำการล็อกตัว โดยเจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาจจะเป็นคนร้ายที่หนีการจับกุมมา และโดยหลังจากที่ชายคนนี้ได้สติแล้ว เจ้าหน้าที่ ได้ทำการสอบสวนความเป็นมากับเขา โดยเขาให้การว่า มีคนบ้าคนหนึ่ง จับเขาใส่กุญแจมือไว้ในห้องพักบริเวณนั้น ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ โดยตัวของผู้ก่อเหตุ หวังที่จะฆ่าและเอาทรัพย์สินของเขา แต่ทว่าเขาได้วิ่งออกหนีมาทัน พร้อมกับกุญแจมืออย่างที่ตำรวจได้เห็น และหลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เพื่อไปยังห้องดังกล่าว ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์บริเวณนั้น และได้พบกับชายผมบลอนด์อายุราวๆสามสิบปี ที่ดูแต่งกายสะอาดเรียบร้อย และดูไม่เหมือนคนที่ลงมือกระทำเลยแม้แต่น้อย โดยเจ้าหน้าที่ยังได้ขอค้นห้องชายดังกล่าว และการค้นในเบื้องต้น ห้องของเขา ถูกเก็บและทำความสะอาดอย่างเรียบร้อย แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินไปยังด้านหลัง กลับพบกับกลิ่นประหลาด ที่เหม็นเน่าอย่างรุนแรง เตะเข้ากับจมูก และห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร เจ้าหน้าที่กลับต้องผงะ เมื่อเจอกับรูปถ่ายโพลารอยด์ ที่มีทั้งรูปภาพชาย และหญิง หลายสิบใบหล่นอยู่บริเวณนั้น และห่างไปเพียงไม่กี่เมตร เจ้าหน้าที่ยังได้พบกับชิ้นส่วนของมนุษย์ ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ และถูกแช่ไว้ในตู้เย็นเป็นอย่างดี หลังจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่วัน เจ้าหน้าที่ ยังได้จัดชุดเพิ่มเติม เข้าไปเก็บหลักฐาน และยังได้พบกับหลักฐานมากมาย ทั้งศีรษะของคน รวมทั้งหมดสามหัว และชิ้นส่วนต่างๆ คาดว่าน่าจะราวๆสิบคนถึงสิบเจ็ดคนอีกด้วย โดยในการพิจารณาคดีของดาเมอร์ เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ด้วยตัวของดาเมอร์ ยอมรับสารภาพในข้อหาทั้งหมด ที่เขาได้ฆาตกรรมชาวอเมริกัน รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด ศพ ดังนั้นศาล จึงสั่งจำคุกดาเมอร์ตลอดชีวิต เนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญ และโหดร้ายเป็นอย่างมาก และถึงแม้ว่าดาเมอร์ เขาจะเคยถูกวินิจฉัยว่า เขามีความผิดปกติ ทางบุคลิกภาพ แต่ศาลเห็นว่า ในระหว่างที่ลงมือกระทำนั้น ดาเมอร์ มีสติเพียงพอที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของเขา ดังนั้น เขาจึงถูกศาลจำคุกตลอดชีวิต และยังไม่มีการลดโทษในเวลานั้นอีกด้วย โดยต่อมาเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสี่ สกาเวอร์ ได้รับมอบหมายให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำ และเขา ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย ซึ่งก็มีนักโทษอีกสองคน ที่ร่วมทำในครั้งนี้ด้วย และในขณะที่ทั้งสาม กำลังทำความสะอาดกันอยู่นั้น ตัวของดาเมอร์ ก็ได้เข้ามาอย่างห้องน้ำ ที่ชายทั้งสาม กำลังทำความสะอาดกันอยู่ จากนั้นไม่นาน ทั้งสอง ก็เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง โดยตัวของสกาเวอร์ ได้ถอดเหล็กออกจากเครื่องออกกำลังกาย ที่อยู่บริเวณนั้น ซึ่งมีความยาวขนาด ยี่สิบ นิ้ว แทงเข้าบริเวณหน้าท้องของดาเมอร์ จนทำให้ดาเมอร์เสียชีวิตในทันที และซึ่งในเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นที่เรือนจำ ในระหว่างที่ดาเมอร์ ถูกคุมขังอยู่ที่นั่นอีกด้วย และโดยในเวลาต่อมา เรื่องราวของดาเมอร์ ยังถูกนำมาทำเป็นหนังภาพยนตร์ ที่มีชื่อว่า The Secret Life ที่ถูกจัดทำขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม โดยในเนื้อหาของเรื่องนั้น ยังได้เล่าชีวิตภายในของดาเมอร์ ที่ได้เข้าเรียนที่มหาลัย และชีวิตในวัยรุ่นของเขาสำหรับใครที่ชอบหนังแนวฆาตกร สามารถลองเข้าไปรับชมกันได้ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ